นี่นี่โผล่มาแล้ว ทุกคนเงียบ เอ้ยพี่ปลื้มฉายไฟหดหัวเข้าไปเลย
เอา
แหว่
ว้า
อ่าวันนี้น้องโปรดเดินทางให้ให้น้องโปรดน้องโปรดดีกว่าวันนี้
ด่วนพาเรื่องด่วนเรื่องด่วน
เป็นอะไรเรื่องด่วนกันเด็กๆใต้รถทำไมครับ
อยู่ใต้รถ เต่า
ไหน เฮ้ยเด็กๆเขาเดินมาเล่นกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็บอกว่าเจอเต่าเด็กๆเลยไปเอาไฟฉายมาเต่าอะไรเนี่ย
รถเจอเต่า เต่าโคยาว
เต่าตัวใหญ่ซะด้วยนะเพื่อนๆของจริงนะน่ะเด็กๆเดินมาใกล้หรือเปล่าเขาเลยหดหัวเข้าไปใช่ไหม
ไม่พี่ปื้มพี่ปื้มเห็นแนวเนี่ยมันจะลังแบบเฮ้ยเอาเอาตัวออกมาเฮ้ยมันเอาตัวออกมาแล้ว
ไหน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
อุ้ยอันไหนอะรอดูเลยนะใช่เต่าตัวที่เราใส่รถดำเอาไปปล่อยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
มันแอบขึ้นมาบนบกอีกแล้วเหรอ
เรา เราเงียบเงียบเพราะว่า
เงียบๆเหรอ
เรามันจะได้เอาหัว เอาหัวออกมา
โอ้โหมันไม่โผล่หัวออกมาเลย
เอา เอาหัวออกมาได้ไหม
ระวังงับมือนะ วิธีการจับเต่านี่นี่โผล่มาแล้ว ทุกคนเงียบเอ้ยพี่ปลื้มฉายไฟหดหัวเข้าไปเลย
เอาหาย
โอ
หายเฮ้ยรอใหม่รอใหม่รอใหม่
้ รอใหม่รอใหม่เราอย่าทำให้เขาตกใจดิ เดี๋ยวเขาก็เดิน แต่เด็กๆเวลาจับต้องระมัดระวังด้วยนะ มันจะงับมือเราได้เลยนะเขาบอกว่าเต่าหรือตะภาพอ่ะเวลากัดนิ้วคนอ่ะเขาไม่ปล่อยเลยนะ
ไปไปมันเขาแหลกมาก
ไม่ใช่ฟันแหลมครับปากเขาเป็นจะงอยมันจะล็อกนิ้วเราไว้อยู่ข้างในหัวเลยถ้าจะเอาออก ก็ต้อง
ฮะ
ตัดหัวเต่า เต่าก็ต้องตายนิ้วเราก็เกือบขาดเลยนะถ้าโดนเข้าไปอ่ะ ทุกคนต้องระวังนะน้องโปเจอตัวอะไรมาของเล่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ตอนนี้เวลามืดนะ
ใช่ครับเด็กมาเจอตอนกลางคืนครับดีโชคดีนะครับ
ดูดูท้องฟ้ามืดเลยนะ
มีคนมาเห็นไม่งั้น
ดูท้องฟ้า
จะโดนรถเหยียบอีกแล้ว
ดูท้องฟ้ามืดแล้ว
ใช่ใช่ใช่นี่ครับเวลามืดตอนคืนเลยนะครับ
พูดจริง
เต่าแสดงว่าออกมาหากินตอนกลางคืนหรือเปล่าหรือว่าเขาจะหนี
มากินแมลงหรือเปล่า
เต่าเรามากินแมลง
อืม เฮ้ย
<laughs> เพื่อนๆเต่ากินแมลงไหมครับเพื่อนๆรู้หรือเปล่า นู่นนู่นแมลงแมลงนั่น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 ตัวดำๆดึงดึงดึงมาแล้วนั่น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  โหตอนคืนมีสิ่งมีชีวิตเยอะนะครับแต่สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คืองูนะครับขอดูหน้าชัดๆก่อนใช่ตัวเดิมหรือเปล่าทุกคนจำหน้าเต่าตัวเดิมได้ไหม
จำได้ครับ
หน้าเป็นไงพี่ปื้ม
คอมันจะยาวๆ
หน้ามันแหลมๆเหรอ
แหลม
ตัวที่ใส่รถดำใช่ไหมใช่ชัวร์ไหม
ใช่ชัวร์เลย
แต่แต่พ่อว่ามันดูใหญ่กว่าเดิมแล้วนะ
ชัวร์
แต่เราไม่เจอหน้าเขาหลายเดือนแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าเต่าหับนะครับเพื่อนๆ
เต่าฮับ
ใช่
แบบ
จับข้างๆนะ
รวบรวมความกล้าแล้ว
แหว่
ว้า ไม่เอา
ห้ามแกล้งใช่ไหมอ่าจับข้างๆถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลยโอเค
เอาออกมาแล้ว
โอเคนี่ นี่ครับเจ้าเต่าหับน่าจะเป็นเต่าตัวเดิมนะครับอ่าห้ามจับบริเวณหัวนี้เด็ดขาดอ่าอาจจะโดนหนีบหรือโดนกัดได้นะครับ
พี่ปุ้มจะลังจับมาหน้าบ้านครับเต่า
อ่าเปลี่ยน
เต่าจะจับมาหน้าบ้าน
เปลี่ยนใจเหรอ
เสียใจ
เอาไปใส่รถดำอีกแล้ววันนี้มีรถดำคันใหม่อีกแล้วเหรอ
อันนี้รถดำคันเก่า
รถดำญี่ปุ่นนะ เลยรถขนเต่าระวังเต่าล่วง ได้อยู่ได้อยู่ ไป โอ้โหเต่านี่เป็นมิตรกับเด็กมากเลยชอบขึ้นมาโชว์ตัว ถ้าเต่าโดนรถเหยียบนี่ อุ้ยเบาๆดีครับ
เอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละ
วางไว้นี่แหละน้องโปรดอย่าโดนเด็ดขาดเต่ามันเดินเข้าบ้านของเรา
เราเดินเข้าบ้านเหรอ
ใช่มันจะเดินเข้าบ้านมันหลงทาง เมื่อกี้เรามาวางไว้ตรงนี้เต่าเดินแล้วนะครับโผล่หัวออกมาพี่ปื้มอย่าเข้าใกล้ เมื่อกี้เดินนะครับมันไปติดกำแพงบ้านเรานะ น้องโปรดห้ามเข้าใกล้ เห็นหน้าไหมพี่ปื้ม
เห็นเห็นเห็น
เต่ามันกลับหลังได้ไหม อ้าวน้องโปรดไปอยู่ใกล้หดหัวเลยอุตส่าห์มา จะถ่ายตอนมันเดินครับไม่เป็นไรอ้าเด็กๆพาเต่าลงน้ำกลับบ้านเต่าเธอะพี่ปื้มอ่าใส่รถดำไปก็ได้น้องโปรดโอเคปะ
ไม่ไป เดี๋ยวเต่าล่วงนะล่ะแป๊บนึง
อ่าระวังเต่าร่วงนะน่ะ
อย่าเพิ่งไป
เอียงเอียงไว้หน่อยระวังหัวนะ เอียงเต่า
ตรงไหนมัน
ตรงนี้เป็นหัวโอเคปะ
ไป
อ่าวันนี้น้องโปรดเดินทางให้ให้น้องโปรดน้องโปรดดีกว่าวันนี้ มืดแล้วนะมองเห็นกันหรือเปล่า
ไป
โอ้เรามองไม่เห็นทางนะเฮ้ยน้องโปรดข้างหน้ามีอะไรอ่ะ ข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่า ปลอดภัยหรือเปล่าไปเร็ว มาน้องโปรดเราจะปล่อยตรงไหนกัน
น้ำ
ตรงน้ำเหรอไป โปรดไป พี่เปิ้มมาช่วยหน่อยน้องโปรดกลัวแล้วน้องโปรดเริ่มกลัวแล้ว นี่นะครับเรามาตรงที่มืดมากเพราะเป็นเวลากลางคืน น้องโปรดมองไม่เห็นทางน้องโปรดมองไม่เห็นทางแล้วไหนน้ำอยู่ทางไหน เอาน้องโปรดหยิบมาเลยน้องพี่ปื้มไม่มาช่วยละ โอเควันนี้เป็นหน้าที่น้องโปรดนะครับน้องโปรดห้ามโยนนะค่อยๆปล่อยนะค่อยๆวางค่อยๆวาง โอเคเอาวางหลังท่อน้องโปรดวางหลังท่อวางหลังท่อตรงนู้น อ่าวางหลังวางตรงนู้น โอเค อ่าโอเควันนี้ก็ภารกิจสำเร็จแล้วครับพาเต่ามาอยู่ที่เดิม เต่าอ่ะชอบหลงทางไปหน้าบ้านเราประจำเลยโอเคงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับพี่ปื้มหนีไปแล้ว